สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Socialcam มานั่งกินเบียร์กับเพื่อนค่ะอาชนแก้ว ชนแก้วค่ะ มาห้องเพื่อน ไม่ได้เจอกันสิบห้าปี ตั้งแต่จบไปอ่ะเออ อีหรอ
เอ้ยพอหรือเปล่า
อีพอหรือเปล่าไม่พอ เออ โซมมากเลยมาหาเพื่อนค่ะ เพื่อนก็สวยสวย อ๋อน่ารักมากเลยดูกล้องสวยมากเลย
เออ
เออ
กล้องก็สวยเลยอะ
ใช่อย่างเงี้ยแหละ เลิศเลิศบ๊ายบายไปแล้ว กินเบียร์ ไปละมีอะไรจะพูดบ้างคะเจอเพื่อน
ก็แบบว่าเออดีใจมากอะอะไรอย่างเงี้ยไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีก
เออ เจอกันเพราะใครคะ
เพราะว่า <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยอะ
เอาพูดมาเจอกันเพราะใครคะ
เพราะว่าซับปุยอะถ้าไม่ได้ซับปุยนะก็คงไม่ได้เจอเพื่อนอะ
เออไม่ได้
ต้อง
ต้องขอบคุณซับปุยใช่ไหม
ใช่ต้องขอบคุณซับปุย
เออที่ได้ดูคลิปซับปุยเออแล้วก็ได้เจอเพื่อนสิบห้าปีนะจ๊ะคิดดูได้ไปดูคลิปซับปุยได้เจอเพื่อนเลยอะ
ใช่
ดีใจมากๆเลยโอเคบายค่ะสวัสดีค่ะ
ดีใจมากๆ